สวัสดีเจ้า สวัสดียามสายนะเจ้า วันนี้อัญจะพาทุกคนมาดูต้นผักเฮือดนะเจ้า ผักเฮือดกำลังจะบานนะเจ้า ผักเฮือดหรือผักฮี้นะเจ้า คนเมืองนิยมแกงใส่หมูนะเจ้า เอาไปยำใส่แคบหมูนะ อันนี้กำลังเป๋นริมเป๋นริมนะ สัก 3 วันนี่น่าจะเก็บได้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวอัญจะพามาดูใกล้ๆ นะ อันนี้คือภาพโดยรวมนะเจ้า เป๋นริมนะ เป๋นแอดเป๋นแอดเลยนะเจ้า อันนี้ผักฮี้ขาวนะเจ้า แก๋งลำมันจะบ่ฝาดนะ มันหลิมใหญ่เลยนะเจ้า ผักฮี้สายพันธุ์พื้นเมืองนะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นะเจ้า อันนี้ก็คือลักษณะผักฮี้หรือผักเฮือดนะเจ้า เนี่ยค่ะ เวลาเฮากิ๋นเฮาก็จะยอดอ่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยยอดอ่อนๆ นะคะ ใบดิบกิ๋นได้นะคะ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะเจ้า เอากิ๋นกับตำมดส้มนะ กิ๋นกับน้ำพงน้ำพริกกิ๋นได้หมดนะเจ้า แต่ยางมันเหนียวเนาะ แต่ก่อนนี้เปิ้นเอาไว้แป๋งเนี่ย แป๋งตังเอาไว้จี้จ้าจี้แจนะเจ้า อันนี้เป๋นผักฮี้ขาวนะเจ้า เนี่ยค่ะ ทยอยบานแล้วนะเจ้า เนี่ย ผักฮี้ ผักฮี้นะเจ้า หลายคนก็อยากฮู้จักผักฮี้หน้าต๋าเป๋นจาใดนะคะ ถ้ามันแก่ไปแล้วมันก็คือใบไม้ทั่วไปนี่แหละเจ้า แต่ก็คือช่วงนี้มันเป๋นฤดูกาลใบไม้ผลัดใบนะเจ้า ก็คือว่ายอดอ่อนนั่นแหละ ยอดอ่อนของใบไม้นะเจ้า นิยมเอาไปแก๋งใส่หมูนะ ถึงจะลำเนาะ เอาไปนึ่งแล้วก็ไปยำนะเจ้า ส่วนอันนี้เปิ้นฮ้องว่าหลิมผักฮี้นะเจ้า ภาษาเมือง ภาษาเมืองนะ ภาษาเมืองวันละคำนะ ยังเป๋นริมเป๋นริมอยู่นะเจ้า แต่วันตี้เปิ้นขึ้นอันอาจจะบ่ได้อยู่เนาะ อันบ่ได้อยู่วันตี้ 5 ตี้ 6 นะ ถ้าทันก็ทันนะเพื่อนๆ ถ้าบ่ทันก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่ามันบ่บานเตื้อนะเจ้า และจังหวะตี้วันตี้ 5 ตี้ 6 อันบ่อยู่เนาะ อันก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นจะฮานก่อนจะใดนะ คือฮานลงมาเป๋นเข็ดเป๋นเข็ดนะคะ แล้วก็มาไซร้ข้างล่างเหมือนปีที่แล้วเนาะ ส่วนอันนี้นำเสนอนะเจ้า จะค่าหรือว่าสะค้านนะเจ้า อันเอามาปลูกได้ปี๋เดียวเองนะเจ้า ใหญ่แล้วนะ ขึ้นป๋ายฟ้านะ ใบอ่อนนี่เอาไปใส่ไอ้แก๋งแคคั่วแคได้นะเจ้า ก็จะมีรสชาติเผ็ดหอมนะเจ้า ดอกสะค้านเนี่ยก็คล้ายๆ ดอกดีปลีนะเจ้า แต่คนละรสชาติกับดีปลีเนาะ เปิ้นฮ้องอะลำต้นอะ เครือมันอะ เอาไปใส่แก๋งแคนะเจ้า ใส่แก๋งแคกับลาบ แก๋งหัวปลี แก๋งมะนุนนะเจ้า อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าจะค่านหรือว่าสะค้านนะเจ้า ปลูกง่ายนะเจ้า อันนี้อันซื้อต้นกล้ามาแล้วก็มาปลูกได้ปี๋เดียวนะ ขึ้นป๋ายฟ้าหมดเลยค่ะ นี่จะค่านหรือว่าสะค้านนะคะ แก๋งผักเฮือดหรือแก๋งผักฮี้ก็แก๋งไปหลายรอบแล้วเหมือนกั๋นเนาะ แต่ของเฮานี่ยังบ่ได้แก๋งเลยนะเจ้า ส่วนใหญ่จะแก๋งของน้า น้าเอาก่อน ของน้าเป๋นผักฮี้แดงนะเจ้า อันนี้เป๋นผักเฮือด ผักฮี้ขาวนะคะ ผักฮี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะ
พาชมต้นผักฮี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาแก๋งผักฮี้กั๋นเหียเลยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นผักฮี้ขาวเหมือนกั๋นนะเจ้า เพราะใบมันจะเขียวๆ เนาะ ถ้าผักฮี้แดงหรือผักเฮือดแดงคือใบออกจะสีแดงนะเจ้า ใบออกแดงเข้มๆ หน่อยนะเจ้า แต่อันก็แก๋งไปหลายรอบแล้วนะเจ้า สังเกตก็คือถ้าผักฮี้ขาวก็มันก็จะเขียว ถ้าผักฮี้แดงใบมันก็จะแดงนะเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งใส่บะเขือส้มน้อยนะเจ้า ใส่กระดูกหมูเนาะ อันนี้ผักก็หั่นซอยเสร็จเรียบร้อยไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า เอาพริกแกงลงไปผัดไปคั่วเนาะ อันนี้เป๋นพริกแกงเมืองพริกแกงเหนือนะเจ้า เฮาตำกั๋นเองเนาะ เอาหมูลงไปผัดไปรวนนะเจ้า อันนี้เป๋นกระดูกหมูนะเจ้า จะแก๋งเป๋นหมูสามชั้นก็ได้ กระดูกหมูก็ได้นะเจ้า หมูเป๋นของดิบของคาวเนาะ เอามาคั่วพริกแกงหื้อก่อนนะเจ้า แต่ถ้าเป๋นจิ๊นแห้งป๋าแห้งก็แก๋งลวดไปเลยก็ได้นะเจ้า หอมได้ตี้ก็ใส่น้ำลงไปนะเจ้า มาปรุงรสเพิ่มเติมเนาะ ป๋าฮ้าตามลงไปนะเจ้า ชูรส รสดีนะเจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้ตำพริกแกงสดนะเจ้า ใส่ปรุงทีหลังก็ได้นะเจ้า น้ำเดือดบ่ลดบ่ลดก็ใส่ผักเฮือดลงไปนะเจ้า ผักเฮือดเป๋นยอดผักเนาะ กำเดียวก็สุกนะเจ้า แต่ก็ชิมดูก่อนนะเจ้า ถ้ามันแก๋งล่มแก๋งสุกแล้วมันก็จะบ่ฝาดนะเจ้า แก๋งผักเฮือดนี่นะเจ้า ต้องใส่น้ำเดือดๆ นะเจ้า เหมือนแก๋งปี๋เนาะ ถ้าน้ำบ่เดือดบ่ฮ้อนนะ ใส่ไปนะ มันจะอะหยังก็เซาลัดอัด <laughs> สีมันจะบ่งามนะเจ้า มันจะเหมือนฮ้องอย่างผักมันช้ำนะ เออ โดยประมาณนะเจ้า น้ำเดือดๆ ก็ใส่ลงไปเลยนะเจ้า เฮาก็รอผักสุกผักเปื่อยสักกำนึ่งนะ เดือดบะลอดบะลอดไปหั้นก่อนนะเจ้า ถ้าแก๋งผักสุกเรียบร้อย ผักจะเปลี่ยนสีนะเจ้า จะเป๋นสีน้ำตาลอ่อนๆ นะเจ้า <laughs> บะเขือส้มน้อยนะเจ้า หั่นซอยใส่ลงไปนะเจ้า มันก็ส้มอ่อมล่อม แต่ถ้ามันส้มแล้วนะเจ้า ก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะเจ้า ใส่ลงไปหื้อน้อย เอาเปิงนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะเจ้า มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางหยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ ผักเฮือดนี่ก็ทำได้สองเมนูนะเจ้า ก็คือเอาแก๋งนะเจ้า แล้วก็เอายำนะเจ้า เอาผัดบ่ได้นะเจ้า มันฝาดนะเจ้า แต่ก็กิ๋นเป๋นผักสดได้นะเจ้า กับน้ำพริกเนาะ กับตำมดส้มได้ลำขนาดนะเจ้า แก๋งผักเฮือดใส่กระดูกหมูเจ้า